2 อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คืออำเภอสิชลและอำเภอท่าศาลากำลังถูกกระทบอย่างหนักนะคะเพราะว่าเป็นบริเวณทั้งเป็นพื้นที่ต้นน้ำรับน้ำมาจากเทือกเขาและมีพื้นที่ราบลุ่มที่มีน้ำท่วมขังขณะนี้ชุมชนหลายๆชุมชนโดยเฉพาะที่อำเภอท่าศาลากำลังถูกตัดขาดและไม่สามารถลำเลียงความช่วยเหลือไปทางบกได้มีเพียงช่องทางการลำเลียงทางอากาศเท่านั้นที่สามารถทำได้เพื่อช่วยเหลือคนในพื้นที่ค่ะติดตามรายงานจากคุณสนธยาแก้วขำค่ะ
ชาวบ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อยอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราช ต่อแถวช่วยกันขนย้ายเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งหน่วยงานภาครัฐใช้วิธีการลำเลียงทางอากาศบรรทุกด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินทหารบกยุทธวิธีที่ 4 นำไปช่วยเหลือชาวบ้านห้วยแก้วกว่า 200 คน ซึ่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอกหลังถนนถูกน้ำป่าไหลหลากจนได้รับความเสียหายยานพาหนะทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้ ความช่วยเหลือซึ่งไปถึงในวันนี้สร้างความอุ่นใจให้กับผู้ประสบภัยเป็นอย่างมาก
ระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดแล้วก็การสัญจรนะครับผมส่วนหนึ่งก็ มีหลายครัวเรือนที่ว่าได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว แต่บางหลายหมู่บ้านหลายครัวเรือนก็ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยนะครับผมก็คือ อัตคัดนะครับผมแต่ก็เมื่อฝนหยุดก็คือมีหน่วยงานของราชการมาช่วยเหลือก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับผม
หมู่บ้านห้วยแก้วเป็นชุมชนห่างไกลอยู่ในพื้นที่เทือกเขาของอำเภอสิชลซึ่งถือเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มักได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะดินโคลนถล่มและเส้นทางสัญจรถูกตัดขาด โดยคาดว่าถนนที่ถูกตัดขาดจะต้องใช้เวลาในการซ่อมแซมราว 3 วันจึงจะกลับมาใช้การได้อีกครั้งการเข้าให้ความช่วยเหลือในช่วงนี้จึงเป็นการลำเลียงทางอากาศเท่านั้น ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ลำเลียง เข้ากล่องเครื่องอุปโภคบริโภคขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาส่งให้กับชาวบ้านห้วยแก้วในอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเนื่องจากถนนถูกกระแสน้ำป่า ตัดขาดทำให้การเข้าสู่พื้นที่นี้ไม่สามารถทำได้โดยทางรถยนต์จึงต้องมีการขนย้ายเข้าของอาหารแห้งข้าวสารมาส่งให้ซึ่งขณะนี้กำลังมีการลำเลียงจากเฮลิคอปเตอร์โดยการขนย้ายลงมาจากเฮลิคอปเตอร์และชาวบ้านก็อยู่ระหว่างต่อแถวรับข้าวของกันอยู่ครับ ทีมข่าวThaiPBS ยังได้ล่องเรือสำรวจภาวะน้ำท่วมในพื้นที่บ้านฉางหมู่ 1 ตำบลดอนตะโกอำเภอท่าศาลาซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำจากเทือกเขาหลวงและมีลักษณะพื้นที่เป็นแอ่งกระทะ พบว่าระดับน้ำยังท่วมสูงตั้งแต่ 1-3 เมตรชาวบ้านต้องเคลื่อนย้ายไปอยู่บนบ้านพักชั้น 2 กันเป็นส่วนใหญ่
อะไรปอละอยู่ไล่คนครับปอมีจะมีบ้านหลังในกันตอนนี้ปอกับแม่ก็ย้ายมาอยู่ข้างนอกกันครับปอ ตอนนี้น้ำท่วมก็เข้าบ้านไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำมันจะปิดหน้าต่างหมดเลย
อ๋อ
ครับต้องเข้าทางข้างหลังคา
ครับอ๋อต้องขึ้นทางด้านหลังคา
ครับ
แล้วคิดว่าอีกหลายวันไหมครับ
ครับก็น่าจะประมาณ สักอาทิตย์ได้ครับผมว่า
ส่วนครัวเรือนใดที่เป็นบ้านพักชั้นเดียวก็จะอพยพเคลื่อนย้ายไปอาศัยรวมกันที่ศูนย์พักพิงบ้านฉาง ทำให้ขณะนี้มีผู้ประสบภัยอพยพไปอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงบ้านฉางซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่นักแล้วเกือบ40คน ก่อให้เกิดความแออัดเป็นอย่างมาก ทางผู้ใหญ่บ้านจึงเรียกร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐและผู้มีจิตศรัทธาให้เข้ามาอุดหนุนต่อเติมศูนย์พักพิงให้มีขนาดใหญ่ขึ้น
ขณะนี้ศูนย์พักพิงของเรามีความคับแคบนะครับ อย่างปีนี้ที่ ขณะประสบภัยอยู่ตรงนี้ ชาวบ้านมาพักอยู่ประมาณ 40 คน ซึ่งมีความแออัด บางครั้งเด็กๆอะไรก็ลำบากนะครับ ในส่วนของห้องน้ำเรามีห้องเดียว ก็ ตรงนี้ครับเป็นปัญหาหลักของเราตอนนี้
สำหรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอสิชลและอำเภอท่าศาลาของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยภาพรวมหลายจุดระดับน้ำลดลงจนเกือบเข้าสู่ภาวะปกติ เหลือเพียงพื้นที่หุบเขาของอำเภอสิชลที่เส้นทางถูกตัดขาดซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องเร่งซ่อมแซมเพื่อเปิดทางสัญจรโดยเร็ว ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำรับน้ำในอำเภอท่าศาลาโดยเฉพาะตำบลดอนตะโกคาดว่าจะใช้เวลาราวอีกเกือบ1 สัปดาห์สถานการณ์จึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน